อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องครูออยร้อยเรื่อง จากขวดแบบนี้
ให้เป็นแบบนี้
แท้ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องของครูออยร้อยเรื่อง วันนี้เราจะมาดูศิลปะการม้วนกระดาษกันนะคะ ว่าการม้วนกระดาษเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ไปกันเลย เราจะมาดูกันว่าศิลปะการม้วนกระดาษมันเป็นยังไงมา กระดาษก็จะเป็นเส้นๆอย่างนี้ ประมาณ1 เซน นี่เราก็จะทากาวอย่างนี้ ทากาวที่หัวก่อนหนึ่งที แล้วก็ม้วน
ความหนาสูงๆ
ม้วน มันก็จะเลอะๆหน่อย แต่เราก็จะม้วนไป เรื่อยๆ
แล้วผมก็วางนี่แล้วผมก็จะเอานี่ใส่แล้วผมก็มันก็จะเป็นอย่างนี้
เอามา ดี เสร็จแล้วเราก็จะได้จำนวนที่เยอะมากๆแบบนี้ เอา นี่ได้อย่างนี้ แบบนี้ ได้จำนวนอย่างนี้เยอะๆอย่างนี้ แล้วเราก็จะมาติดที่ขวด
แล้วก็จะได้อย่างนี้
เดี๋ยวเราจะรอจนกว่านักเรียนของเราจะติดขวดเต็ม แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแต่ละกลุ่มเนี่ย งานไปถึง มันน่าตกใจมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกลุ่มอื่นของนักเรียนว่าไปถึงไหนกันแล้ว ไป นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ใช้เวลาระยะเวลาไปประมาณ1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูความคืบหน้าของเด็กๆกันอ่ะไปดู ไปเลย เฮ้ยเพื่อนเร็วเว้ย แซงเวลา
เทียบ ทำก็เวลาว่าง แต่ก็ที่เราทำเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่หลอดไฟเพื่อให้เป็นโคมไฟครับ และสามารถเอาไปตกแต่งบ้าน หรือห้องเรียนก็ได้ครับ และนี่คือโคมไฟของกลุ่มพวกหนูค่ะ นี่คือโคมไฟของพวกเรา
สำหรับวันนี้การม้วนศิลปะการม้วนกระดาษที่ทำโคมไฟเด็กๆก็ทำค่อนข้างเป็นผลงานที่ดีแล้วก็สำเร็จเราสามารถนำวิธีการม้วนกระดาษเนี่ยนะคะ ไปทำโคมไฟหรือของตกแต่งบ้านได้อีกมากมายเลยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ครูออยด้วยนะคะ